สวัสดีครับ ฝากแชร์หน่อยนะครับ ฮะ
อีลินด้า
คือวางสัน ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขคนครับผมเป็นเจ้าไหนน้อกินข้าวแรงไปน้อ มื้อนี้ผมมีอะไรสดคิดฮอดแท้น้อพี่น้องเอ้ย เอาไงซอยซึมแท้น้อมื้อนี้ เหงาหงอยสอยซึมแท้ สวัสดี900โอ้1,000 คนครับผม หัวหน้าเป็นแดนเซอร์หรือนักดนตรีคะ เป็นแดนเซอร์ให้นักดนตรี <laughs> เรานั่งน้ำนมบักโดนนี่พี่น้องเรานั่งเล่งหน้าเล่งหลังอยู่แล้วมาแต่ไปเบิ้งหมอลำซิ่งแล้วเมาเรา แม่ผู้ซอย ผมเลยเอื้อนว่าแม่แม่มากินซอยจุสะดอก แล้วละอย่างมานั่งกินบักแตงผม กินบักแตงจนสิเบิดจานเนาะ หวกคือจะได้ถามผมลา ตัวเป็นนั่นคอนวอยคือนักดนตรีว่าซั่น ผมก็เลยว่าอีหยังก็แม่ผมเลยฝากให้เอกวิทยาศักดิ์จับอันโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายให้ คือหน้าตาดีแท้สนอกว่าซั่น สวัสดี 1,700 คนครับฝากแชร์ด้วยครับผมแชร์พอจ๋านะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องบอกพื้นคนในไลฟ์สด ก่อนนอนมื้อนี้ อ่านเม้นใครนกขอโทษนะครับ กำลังใช้สมาธิในการรู้สึกดีๆบอกต้องรอ14 กุมภา ขอบคุณนะครับ คำแม่เล่าสันขอบคุณดาว110ดวงนะครับจากพี่ๆแม่ๆทุกคนเล่น ในเพจในพี่น้อง พ่อหายคิดถึงครับ แค่รู้ว่างานหนักหนา ก็ข้อความ ฝากมาหอมแก้ม ยามอายแรม ก็คอยแต้มความห่วงใย